สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ ยุ่นจากช่องตัวลายสายหากินนะครับผม ก็ <coughs> ต่อจากเมื่อวานเลยนะครับ วันนี้ก็ว่างอีกวันครับ ก็เดี๋ยว มาเลาะคลองเดิมครับ มาดูกันครับว่าจะวันนี้จะได้ตัวไหมเมื่อกี้ยิงผิดไปสองทีนะครับ โอเคครับ ไปดูกันวันนี้จะแห้วหรือจะรอดแห้วครับ ไป let's go โหเมื่อกี้ขี่มานะครับ วิ่งกันจ้าละวันเลย ปลาลูกลูกดอกครับ โอ้ย ยิงตรงนะครับ เมื่อกี้นี้ แต่ปลา ปลามันพุ่งหลบครับ มีไซส์แดงๆแอบโผล่นะครับ ขอบผักบุ้งนะครับ โดนไหม โอ้โห ไม่น่าโดนครับ ไปเป็นคลื่นเลย เพียบเลยครับตรงนี้ โอ้ยปลามันพลิกตัวก่อนนะ ไม่ถูกครับ ปลามันไวมากเลย
โอ้ยิงกันทุกวัน
ยิงกันทุกวันของนี้ ตัวนี้น่าจะโดนนะครับ โอ้โห มันวิ่งมานะครับ เปิดกล้องไม่ทันเลย ยิงนะครับ นู่นเลยวิ่งครับ ใต้ผักบุ้งนู่นเลยครับ มาแล้ว นี่ครับ ปลามันไวนะครับ เหมือนที่ลุงเมื่อกี้บอก มันวิ่งมานะครับ ต้องตัดสินใจยิงนะครับ มัวลีลาเปิดกล้องอยู่ไม่ได้นะครับ อ่าครับ แต้มแรกมาแล้วครับ แล้วจังหวะนี้หันไปเห็นตัวแดงขวามือนะครับ นู่นครับตัวแดงๆ ถ้าเดินไปมันก็ลงนะ มันก็นี่ นี่ครับ ได้มาแล้ว โอเคครับ นี่ครับไซส์ สี่นิ้วนะครับ โดนอีกแล้วครับ โอ้โหแล้วข้างหน้าผมไม่ เออ โดนครับทีนี้ ใส่สวยๆเพียบครับ เราวิ่งเข้าผักบุ้งหมดเลยนะ นี่ครับใช้ครับ โอเค นะครับรอชมตัวต่อไปนะครับ โอ้วิ่งมาไปไหนแล้ว นี่ครับที่ผมบอก ปลามันไวมากครับกดถ่ายไม่ทันแล้วครับ น้ำก็ขุ่นด้วยนะครับ เข้าผักแล้ว ไม่โดนนะครับ ไวมาก เอ้าไม่โดนได้ไง โอ้ยไม่อยู่ ไม่โดนครับ ไม่โดนครับ ตรงนี้น้ำลึกอยู่ครับเป็นแอ่งเลยนะ โอ้ย ไม่โดนนะครับไวมาก เฮ้ย โอ้ ดอกขาดนะครับ เปลี่ยนดอกใหม่ครับยิงไปติดไม้หรือติดอะไรไม่ ไม่ทราบนะครับ ผมไม่อยากลงงมนะครับ กลัวครับกลัวริมตลิ่งครับ ใช่ปลาไหมเนี่ยโอ้ปลา ตรงนี้น้ำลึกนะครับ น้ำก็ยังน้อยๆตรงนี้ก็น่าจะมีเอวนะ โอเคครับเดี๋ยวผมทำเป็นช็อตแบบ ยิงแล้วเอ่อได้ตัวแล้วค่อยถ่ายให้ดูดีกว่านะครับเพราะว่าขาจับกล้องผมมันเนี่ย มันอ่อนนะครับมันล่นหลายรอบแล้ว โอเคครับตอนนี้มีปลานิลอยู่ข้างๆผมตัวหนึ่ง จะลองดูนะ ต่ำครับ กดต่ำไปหน่อยนึง โอ้โห ปนินมาหาถึงที่ไม่โดนนะ อ้าวแล้วติดอะไรอีกแล้ว โอ้โหจะหลุดครับรอบนี้โชคดีไป ไอ้ที่ยิงไม่โดนผมก็จะลงนะครับ จะได้ดูกันนะครับว่าวันไหนถ้าไม่เข้ามือจริงๆก็ ไม่ ยิงไม่โดนเลยเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าวันไหนเข้ามือนะครับยิงยังไงก็โดน เนี่ยครับวันนี้ไม่เข้ามือเลยครับยิงไป ยิงผิดไปเป็นสิบสิบทีครับ ปลา หันข้างให้สวยๆนะครับยิงผิดมันเลยนะครับ นี่ครับวันไหนไม่เข้ามือก็จะอย่างเงี้ยครับ ยิงผิดหมดครับ เมื่อกี้ยิงปลาช่อนใหญ่ผิดนะครับ ใหญ่มากน่าจะ โลกว่าครับเนี่ย ก็ปลานิลลอยแต่ว่าเครื่องมานะครับปลานิล ลงไปแล้ว ครับขึ้นมาครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ ก็เหมือนเดิมครับสามสี่นิ้วครับ โดนครับ ไปแล้วครับ อ้าวหลุดครับ โอ้ดูดิดวงจะไม่ได้ปลาเนาะวันนี้เนาะ หลุดครับ โดนครับช็อตบล็อกครับ โดนตรงไหนจะหลุดไหมเนี่ย ไกลด้วย โอ้ยที่ช้อนใหญ่ไม่โดน ไม่ถนัดของใหญ่ครับก็บอกนี่ นะครับซ้าย ช้อนป๊อกนะครับ โอเคครับ เฮ้ยหลังจากที่ยิงผิดมานานนะครับก็โดนจนได้ โอเคครับไปรอชมกันต่อดีกว่าครับไป ปลานิลใหญ่ครับ โดนครับ โดนครับโดนครับ เจอสามตัวนะครับ เลือกตัวที่ใหญ่ที่สุดนะ ยังมีตัวเล็กที่อีกตัวนึงครับ นี่ครับไซส์ นี่ครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอเคครับไปรอชมกันต่อครับ เริ่มหมาน โดนครับโดนปลานิลครับ นี่ครับ ไซส์สวยๆครับ โอเคครับไปกันต่อครับเริ่มจะหมาน ไป นะครับพักยกแรกครับ ห้าแต้มครับ ผิดเยอะเลยนะตามคลิปที่เห็นเลยครับ
ดูดิ
ห้าแต้มครับนี่ครับยกสองจะพา <laughs> พาพัญญาไปด้วย กลับมารับนะครับ เพิ่งตื่นด้วย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวก็เก็บก่อนก็ได้ชุดนี้เนาะเดี๋ยวจะเน่า ดูไซส์ครับ อ้วนๆครับ โอเคครับ ไป
โหน้องบินมาเลย ตัวก็ไม่เล็กนะครับ
นู่นนู่นว่ายนู่นสองตัวนู่นนู่นนู่น
ไหน แต่มือเขาถือกล้องอะเธอสองตัวเลยมั้งน่ะ
อืม
น่ะอุ้ยมันไปแล้ว
ไปแล้ว ลุดลุด
<laughs> อุ้ยตัวใหญ่นะ โอ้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  นี่
เกือบอดครับหลุดยิงโดนหลังนี่ โอเคครับไปรอดูกันต่อว่าจะได้อีกไหมนะครับนี่หลังจากอันนี้ยกสองแล้วนะ แต้มแรกของยกสองครับโอเคครับไป อืม
โดนปะ
เกือบโดนแต่ไม่โดน
ไม่โดนหรอก
อ่าต่ำไปนิดนึง
เอาก็เธอบอกให้เขากดต่ำ
เออแต่อันนี้มันต่ำเกินไง โอเค พาเด็กมาหัดครับ <laughs> โอเค ตรงนี้เตะเต่าติดแน่ดึงดีๆ โอเคครับรอชมกันต่อ แต้มที่สองของรอบที่สองครับ นี่ไซส์กำลังกินเลย ยิงฝั่งนู้นเลยครับ นะครับคนมักจะขี้พลาดนะเพราะคิดว่าตัวเล็กนะคิดว่าตัวสองนิ้วสามนิ้วเพราะมองไปมันเห็นประมาณสองนิ้วสามนิ้วจริงๆครับแต่พอยิงขึ้นมาไซส์นี้เลย
น้องดาว น้องด่าพ่อเธอ
โอเคครับรอชมกันต่อครับว่ารอบสอง
<laughs> อืม
จะได้กี่ตัว โอเคครับไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> ขอจบ
ไม่มีเขา
แค่เท่านี้นะครับ มา มาลาพี่ๆกันหน่อย ก็ ยกสองนะครับ ก็ได้มาสองแต้มเนาะ ก็ อือหือ อ่ะไหน ปิดคลิปให้หน่อยดิ
ปิดคลิปอะไร ปิดป้งเนี่ย
<laughs> ก็ สำหรับใครที่ชอบนะครับ
น่าจะพยายามให้มากกว่านี้นะจ๊ะ
อืม
หงุดหงิดแล้วยิงปลาไม่โดนสักที
<laughs>
<laughs> จะเลิกยิงปลาแล้ว เนาะ
งั้นถอดเสื้อคืนมา
ไม่ได้
<laughs> อ่าสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ นานๆผมจะทำคลิปทีนะครับ ไม่ค่อยได้ว่าง ไปออกต่างจังหวัดบ่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวผลงานรวมวันนี้นะครับ จะทิ้งเป็นรูปให้นะครับ ข้างท้ายคลิป
นู่น
นะครับ
ไปนู่น
ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
แทะได้ไหม
ได้ สวัสดีพี่ๆนานาก่อน
<laughs> สวัสดีค่ะ
อ่า
<laughs>
<laughs> ไปครับ บาย